สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพบุญรวีตีข่าว ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ตรงกับวันที่ 28 มีนาคมพุทธศักราช 2564 วันนี้ทั่วประเทศครับเป็นวันเลือกตั้งเทศบาล มีเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนคร เรียกว่าทั้งประเทศวันนี้ ทั้งประเทศวันนี้ ตัวผมเองกำลังนั่งพูดอยู่นี่ก็คือ เป็นเวลาเที่ยงครับ รายการนี้ ก็ยังจะไม่รู้แล้วใครจะชนะใครจะแพ้ค่อยติดตามกันในวันพรุ่งนี้แต่ประเด็นใหญ่เรื่องที่จะคุยวันนี้ มันเป็นเรื่องของสามัคคีชุมนุมครับ สามัคคีชุมนุมซึ่งไม่เคยก่อเกิดมาก่อนเลย มันเป็นความร่วมมือร่วมใจของคนไทยทั้งหมดที่อยากเห็นบ้านเมือง มันไปในทิศทางที่เป็นเสรีประชาธิปไตย หลายฝ่ายก็เห็นด้วยว่ามันถึงเวลาแล้วต้องไล่ประยุทธ์ ต้องไล่ประยุทธ์ครับมีทางเดียวต้องไล่พลเอกประยุทธ์ออกไปและฟอร์มรัฐบาลกันใหม่หาคนที่มีความรู้ความสามารถดีๆ เข้ามาเป็นผู้นำประเทศ แต่ผู้นำประเทศตอนนี้มันหน่อมแนม แล้วยังเสือกยังดันเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจซะอีก ฉะนั้น จะเห็นได้ว่าบ้านเมืองชิบหายวายวอด บ้านเมืองแย่ เศรษฐกิจแย่คนไม่มีงานทำ คนตกงานธุรกิจไม่ดีไปไม่ดีขายของไม่ได้ อย่างวันก่อนเนี่ยนะครับรุ่นใหญ่มาแล้วมาช่วยรุ่นเด็กๆแล้ว รุ่นใหญ่ที่ผมว่านี่ไม่ว่าจะเป็นคุณวีระสมความคิดคุณอดุลเขียววิบูลย์ คุณ สุวิทย์สุมานนท์ประธานสมาพันธ์คนงานรถไฟ หรือว่า จตุพรพรหมพันธ์ อดุลเขียววิบูลย์ ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนปี 35 บอกว่า เนื่องมาจากสถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้มีแนวโน้มที่จะนำไปสู่ความรุนแรงเรื่อยๆและจะทวีความรุนแรงถึงขั้นนองเลือด เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งถ้ายังปล่อยให้พลเอกประยุทธ์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปเพราะศูนย์กลางเป็นเงื่อนไขของความขัดแย้ง ของสังคมไทยอยู่ที่ประยุทธ์ถูกต้องครับ ความขัดแย้งอยู่ที่ประยุทธ์แต่ประยุทธ์ไม่เคยจะมาร่วมสมานฉันท์ฉะนั้นการจัดสมานฉันท์สมานฉวยของรัฐบาลเนี่ยหรือของสภาเนี่ย มันไม่ได้มีคู่ขัดแย้ง ไม่มีผู้ขัดแย้งมานั่งคุยกันแล้วมันจะสมานฉวยได้ยังไง สมานฉันท์ยังไม่ได้สมานฉวยก็ยังไม่ได้ครับ ดูทำสิครับ ถ้าทำอย่างนี้บ้านเมืองไปเราจะเห็นความสามัคคีในบ้านเมืองไปยังไงหรือคุณชอบที่ผู้คนแตกแยกกันแบ่งแยกผู้คนแล้วคุณปกครองอย่างนี้แล้วได้ประโยชน์อะไร นี่เป็นคำถามที่พี่น้องประชาชนตะโกนถามอยู่ในเวลานี้ ส่วนคุณวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน บอกว่าข้ออ้างในการรัฐประหารของประยุทธ์ เรื่องหนึ่งก็คือการจัดการทุจริตคอร์รัปชันแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมากลับไม่ได้ทำอะไร ได้แต่โกหกประชาชนนับครั้งไม่ถ้วน มีเพียงประชาชนจำนวนหนึ่งที่ไปหลงเชียร์ แต่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยเพียงแต่ยังไม่มีการนำคนออกมาคือยังไม่มีคนที่จะนำออกมา ที่จะไล่ประยุทธ์อย่างจริงจัง มีแต่เด็กๆน้องๆแต่เวลานี้เอาแล้ว เขาประกาศ4 เมษายนนี่แหละครับ เขาประกาศ4 เมษายนจะเป็นวันเริ่มต้นไล่ประยุทธ์อย่างจริงจัง นี่วีระสมความคิด บอกว่าเวลาเนี้ย ที่ดินรถไฟที่บุรีรัมย์ถูกนักการเมืองชื่อดังเอาไปทำสนามฟุตบอลและคนที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทับซ้อนนั่งอยู่ในคณะรัฐมนตรีฉะนั้นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนในรัฐบาลนี้มีจำนวนมากกว่าทุกรัฐบาล แล้วก็สรุปสั้นๆว่าพฤษภานี้เจอกัน นะแต่จตุพรเขานัดวันที่4อาจจะเป็นการนัดรวมพลและก็ตกลงกันว่า เฮ้ยจะเคลื่อนขบวนยังไงจะทำยังไงจะเผด็จศึกยังไงให้ประยุทธ์ลาออก ประยุทธ์ลาออกมันไม่ลาหรอกให้ประยุทธ์ ต้อง พ้นจากแผ่นดินไทยเขาเรียกว่าต้องลี้ภัยแล้วล่ะถ้าเวลานี้ อยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่ลาออกเพราะพี่น้องประชาชนมากมายก่ายกองที่เขา ชุมนุม เขาออกมาชุมนุม นะและก็มา ร่วมกันขับไล่ประยุทธ์ครับ ส่วนสมาพันธ์รถไฟครับคุณสุวิทย์สุมานนท์ก็บอกว่าที่ผ่านมา7 ปีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หาเสียงในนโยบายที่เกี่ยวการพัฒนาประเทศ ทั้งเรื่องเด็กและเยาวชนการประกันสุขภาพที่อยู่อาศัยบำนาญผู้สูงอายุแม้กระทั่งเรื่องสิทธิ ทางสังคมก็เป็นนโยบายที่หาเสียงตอนเลือกตั้งสิ่งที่ตามมาก็คือเศรษฐกิจสังคมเหลวเหลวล้มเหลวมาจากผู้นำอย่างประยุทธ์ อย่างที่ผมพูดไว้ในข่าวทะลุไมค์ พูดไว้ในข่าวทะลุไมค์เมื่อวานเนี่ย จะได้เห็นว่าถึงเวลาเลือกตั้งออกมาประกาศเป่าร้องกันนโยบายโอ้ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น นะพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกอยู่ในพรรคพลังประชารัฐบอกเฮ้ยค่าแรงต้อง400ถึง445คนที่จบปวชไปทำงาน 18,000 บาทต่อเดือน ปริญญาตรีต้อง 20,000 อย่างน้อยต้อง 20,000 นะเบี้ยยังชีพจะต้องไม่ต่ำกว่าคนละพัน มารดาประชารัฐเอาท้องอยู่จะคลอดใช่ไหมเอาไป1,000ก่อนนะแล้วก็จะลดภาษีแม่ค้าออนไลน์ลดภาษีหมดข้าวจะต้องไม่ต่ำกว่าเกวียนละ 20,000 เกวียนละ 20,000 ครับ ไม่ใช่กิโลละ 20,000 หรือกิโลละหมื่นวันก่อนเผลอพูดผิดไป นี่ก็คือนโยบายที่พูดไว้ตอนหาเสียง พูดไว้ตอนหาเสียงแต่เหลวเป๋วหมดทำอะไรไม่ได้ เหมือนกับเป็นรายการโกหกตอแหล ซึ่งมันทนไม่ได้พี่น้องประชาชนเขาทนไม่ได้เขาทำกันเองไม่ใช่ผมไปยั่วยุเขาไม่ใช่ เพียงแต่เอาเหตุผลมาพูดให้ฟัง แล้วโรงงานที่ไหนมันจะมาตั้งที่นี่แหละครับ มันหนีหมดไปเวียดนามหมดมันมีแต่โรงงานจีนจะเข้ามาครอบครองประเทศ รู้ไหมบ้างไหมรู้บ้างไหมว่า จากคนจีนพ้นทะเลอพยพเข้ามาลงทุนในนี้10 กว่าล้านคนมากที่สุด มากที่สุด มากกว่าทุกประเทศในโลกนี้เอางี้ก็แล้วกัน แล้วพวกนี้มาไม่ใช่มาเป็นคนงานรับจ้างไม่ใช่มาเป็นจับกัง มาเป็นเจ้าของสวนเงาะสวนทุเรียนมาเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของท้องนา ซึ่งจะทำข้าวออกไปขายแข่งกับคนไทย เรื่องนี้ฟังแล้วก็ใจวิเวกวิโวเวใจหายครับ ใจหายจริงๆคุณ สุวิทย์สุมานนท์ประธานสมาพันธ์รถไฟนะครับบอกว่าการแก้ปัญหาอยู่ที่ผู้นำใช่อยู่ที่ผู้นำคนเดียว ส่วน คุณณัฐามหัตถา คุณณัฐามหัตถานักเคลื่อนไหวสิทธิพลเมืองบอกว่าในประเทศไม่ว่าจะต่างกันยังไงสุดท้ายก็ต้องอยู่ด้วยกันฉะนั้นจึงขอใช้คำว่าต่อสู้ให้น้อยลง และใช้คำว่าหาทางออกแทนส่วนหัวใจและจุดเริ่มต้นของการหาทางออกเดินหน้าไม่ต้องไปคิดหรอกคุณโบคุณณัฐา เขาท้าทายมาถึงขนาดนี้ว่าแน่จริงแก้ให้ได้รัฐธรรมนูญ มันจะไปแก้ได้ยังไง พระราชบัญญัติประชามติก็ยังไม่ออกวาระสามจะล้ม มันก็แก้ไม่ได้มันต้องให้ประชาชนเขาลงมติก่อนลงประชามติก่อน ทำไปก็เหนื่อยเปล่ามีทางเดียวต้องไล่ประยุทธ์ออกอย่างเดียวถ้าไม่ไล่ประยุทธ์ไม่มีทางแก้สำเร็จรัฐธรรมนูญ แล้วไล่ยังไง วิธีไล่มีหลายอย่าง ไล่ให้เขาลาออกเขาไม่ลา นะ แล้วเอาอะไรไปไล่เขา วิธีการก็คือที่เขาเสนอความเห็นมาไล่ประชาธิปัตย์กับไล่ภูมิใจไทย ไปบีบพรรคสองพรรคนี้บอกเฮ้ยมึงถอนตัวออกจากร่วมรัฐบาลอยู่ไม่ได้แล้วประชาชนเขาไม่เอาด้วย โดยเฉพาะสมาชิกของพรรคสองพรรคเนี่ย นะคุณไปที่พรรคแล้วขอแล้วเอาบัตรประจำตัวสมาชิกคืนครับ ไปคืนเลย แล้วบอกว่าถ้าจะให้พวกเราเป็นสมาชิกต่อ คุณต้องถอนตัวออกจากรัฐบาล แล้วดูซิประยุทธ์จะทำยังไง จะทำยังไง จะทำยังไง เหมือนกับผมพูดไว้พรุ่งนี้ผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง ถามว่าวันนี้มีความรู้สึกยังไงจากวงในผมเล่าให้ฟังนิดๆเล่าให้ฟังนิดๆว่าเริ่มถอดใจหลังจากจตุพรประกาศวันที่4 เมษา จะเริ่มยุทธการใหญ่ ยุทธการใหญ่ ที่เรียกว่าไล่ประยุทธ์ ทำให้ประยุทธ์เสียวครับ เสียวก็ต้องหาทางหนีทีไล่ถ้าเกิดโดนไล่ออกนอกประเทศหรือโดนยำหนักขนาดหนักเนี่ยจะทำยังไง เขาก็เตรียมสืบทอดอำนาจคนของเขา3ปอไว้ฉะนั้นปอต่อไปก็คือปอป๊อก ปอป๊อกอนุพงศ์จะเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่เป็นไม่จำเป็นเป็นแคนดิเดตนายกของพรรค ที่เขาตั้งของเขาไว้ คือไอ้พรรครวมใจไทย อะไรของเขาเนี่ยที่เขาตั้งนะ เป็นพรรคของเขา ที่เขาตั้งพรรคนี้ ว่าจะเป็นพรรคการเมือง นะที่ผมจะเล่าให้ฟังพรุ่งนี้ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะไอ้พรรคมันเนี่ยมันผมไม่อยากไปจำชื่อมันหรอก นะเสร็จแล้วเขาก็ให้ปลัดชิงเนี่ยป้าปราหาไทยเป็นคนไปดำเนินการก็มีนอมินีของเขาไปทำเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแต่ว่าวันสองวันจะประกาศในราชกิจจานุเบกษา ทีนี้จตุพรพรหมพันธ์ ประธานนปช.เขาก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวอย่างนี้ครับ บอกว่าอย่างนี้จตุพรพรหมพันธ์ บอกว่า เกี่ยวการเคลื่อนไหวขับไล่พลเอกประยุทธ์โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่4 เมษายน จะเริ่มพูดคุยกันตามลำดับเป็นการระดมความคิดเห็นไปเรื่อยๆเพราะสุดท้ายอยู่ที่พลเอกประยุทธ์ เพราะเรื่องของกฎหมายมาตรา 112 และการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นที่รู้กันชัดเจนเป็นเหตุชัดเจน นะว่ากฎหมาย มาตรา 112 คนที่เปิดประตูที่แท้จริงคือพลเอกประยุทธ์เป็นคนพูดว่าจะไม่เอาโทษทางกฎหมายมาตรา 112 ทุกคนก็เชื่อเลยและก็ทำตาม แต่เมื่อพลเอกประยุทธ์กลับมาเล่นงานจากเดิมที่บอกว่าจะไม่เอาโทษทั้งหมดนี้ นะทั้งไปและกลับคนที่เสียหายที่สุดคือสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นมาตรา 112 ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันพลเอกประยุทธ์คือตัวการสำคัญ คือตัวการสำคัญ ในส่วนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น ถือว่าไม่รักษาสัญญา พลเอกประยุทธ์ที่ให้ไว้ต่อ การประชุมสภาก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ และเคยพูดด้วยว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จในปลายปีที่แล้ว เมื่อเรื่องนี้รู้จะแก่ใจว่าให้สัญญากับประชาชนไว้เป็นสัญญาโกหกปากว่าตาขยิบ นี่จตุพรว่าอย่างนี้นะครับ ว่าอย่างนี้แล้วก็ท้ายความไปถึงมาตรา 112 มาตรา 112 เนี่ย การหมิ่นสถาบันเนี่ย ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 9 พระองค์เคยมีพระราชดำรัสว่าไม่ควรเอาโทษ นะแล้วพระองค์ก็บอกถ้าเอาโทษ พระองค์ก็บอกว่าข้าพเจ้าก็เดือดร้อน เพราะรัฐบาลไปเอาโทษจดกฎหมายมันมีใช่ แต่เราต้องใช้หลักมนุษยชน ใช้หลักรัฐศาสตร์มานำนิติศาสตร์ แล้วเวลานี้ไล่จับอย่างเดียวไล่จับอย่างเดียว นะ บางคนไม่ได้ผิด ไม่ได้มากมายแต่ไอ้ผิดมากมายก็อีกเรื่องแต่มันไม่น่าจะมีโทษหนักขนาดนั้นนี่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้ แต่สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่เรารักเทิดทูน และเราเคารพเทิดทูนครับ ผมประกาศและผมพูดอยู่เสมอในรายการข่าวทะลุไมค์ รายการนี้เป็นรายการที่ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประยุทธ์ไม่ใช่ชาติมีคนด่าผมว่าเฮ้ยมึงไม่รักชาติมึงด่าประยุทธ์มึงไม่รักประเทศผมว่ามันเกี่ยวอะไรกันด้วยวะ ประยุทธ์ไม่ใช่ประเทศประยุทธ์ไม่ใช่ชาติ ชาติคือประชาชน ชาติต้องอยู่ได้ประชาชนต้องอยู่ได้ประยุทธ์ต้องออกไป มันไม่มีทางเลือก วิธีทำให้ประยุทธ์ออกไปก็คือ ต้องบีบสองพรรคให้ออกจากพรรคร่วมรัฐบาล แต่ถ้าสองพรรคไม่ออกจากพรรคร่วมรัฐบาล ประยุทธ์ก็ตะแลนแตนแต่อยู่งี้ตะแลนแตนแต่อยู่งี้ และเวลานี้ทุกคนรวมใจกันแม้กระทั่งด็อกเตอร์โทนี่แมว ด็อกเตอร์ทักษิณโทนี่แมวเมื่อวานซืนออกมายำใหญ่ บอกว่าหลายอย่างที่ประยุทธ์ทำผิด เอาใช้คำประยุทธ์รัฐบาลประยุทธ์นี่แหละ โทนี่แมวโชว์กึ๋นเลยครับบ้านเมืองจะเดินยังไงเศรษฐกิจจะแก้ยังไง ตอนนี้งบประมาณเนี่ย ประยุทธ์เอาไปจัดซื้ออาวุธมากมาย จะไปรบกับใครไม่ทราบ จะไปรบกับประชาชนหรือเปล่า ไปจัดซื้อทำไมมากมายทั้งที่ประชาชนกำลังจะอดตาย และด็อกเตอร์โทนี่แมวบอกว่ารัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจนำมาเรื่องจริง ต้นตอเป็นต้นตอของการทำลายประเทศ อย่าดัดจริตนะประยุทธ์ <laughs> ด่าอย่าดัดจริตนะนี่ด่าหรือเปล่า ทักษิณตะโกนบอกอย่าดัดจริต เวลานี้บ้านเมืองเต็มไปด้วยการค้าประเวณีไม่มีกินแล้ว ไม่มีกินจะเอาอะไรกินก็ต้องขายหอย เราไปโทษเขาไม่ได้ ต้องโทษรัฐบาลที่ไม่หางานให้ทำ ต้องโทษรัฐบาลที่ไม่ให้โอกาสประชาชน จนทำให้ทั้งหวยทั้งบ่อนเถื่อนทั้งเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเต็มไปหมด หลักนิติรัฐนิติธรรมถูกทำลายไปหมด ฉะนั้นสามัคคีบาทากำลังมาครับ เป็นพายุลูกใหญ่ที่จะมาเจอ ประยุทธ์ เตรียมตัวไว้ก็ดี ถ้าจะให้พ้นภัยพรุ่งนี้ลาออกซะ หรือวันนี้จะลาออกก็ได้ ลาออกซะหรือจะคืนอำนาจให้ประชาชนเพราะพรรคใหม่ที่คุณตั้งนะเสร็จแล้ว นะ ตั้งใหม่นะเสร็จแล้ว รวมใจไทยสร้างชาติอะไรของคุณนะเสร็จแล้ว และพรรคลูกต่างๆที่มีเสียงเดียวเสียงเดียวที่ร่วมรัฐบาลนะคุณก็ไปร่วมกันเพราะคุณจะเอา พรรคเดียว375เสียงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องมีพรรคเล็กมาร่วมผสมและนี่คือการวางแผน ร้ายถึงขนาดจะยุบพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย ไม่รู้จะทำยังไงกับทักษิณทักษิณอยู่ดูไบบินไปนู่นไปนี่เดี๋ยวรับเชิญจากทั่วโลก แต่แค้นทักษิณที่สุด แค้นทักษิณที่สุดฉะนั้นวิธีกำจัดทักษิณเนี่ยเขาคิดแล้วครับ เขาคิดแล้ว แล้วผมจะเล่าไว้ในรายการ ข่าวทะลุไมค์ไปตามในรายการข่าวทะลุไมค์เวลานี้เก็บข้อมูลและเก็บเรื่องลึกๆลับๆเพื่อจะได้รู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะทักษิณเนี่ย เขาก็เห็นใจคนไทยรักคนไทยเขาถึงออกมาบอกว่า ต้นเหตุที่มีปัญหาก็คือรัฐธรรมนูญอย่างที่ผมบอก นะเพราะมันดัดจริตมันไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยมันครึ่งบกครึ่งน้ำมันครึ่งบกครึ่งน้ำผมให้ราคาแค่สลึงเดียว แล้วอย่างนี้มันจะไปได้ไงบ้านเมือง ฉะนั้นทักษิณเขาบอกร่วมด้วยนี่อย่างนี้คือหมายความว่าร่วมด้วยร่วมกระบวนการไล่ประยุทธ์ ถามว่าประยุทธ์รู้สึกรู้สาไหมกำลังเพลินอยู่ในอำนาจแต่พวกนี้ออกมาเขาก็คิดทางหนีทีไล่บอกเฮ้ยไม่เอากูก็ได้กูพักผ่อนแต่เอาป๊อกเอาพี่ป๊อก มันก็คือกันละวะป๊อกก็เป็นไม่ได้มึงจะเป็นสามชอหรือจะเป็นสามปออะไรก็แล้วแต่คืนอำนาจให้ประชาชนไปดีที่สุดให้ประชาชนเขาติดใจแต่ถ้าเขาชอบ เขาศรัทธา นโยบายประชานิยมของคุณก็แล้วแต่ประชาชน แล้วแต่ประชาชนนะถ้าคุณชอบใจคุณก็เลือกเขา แต่ถ้าจะตบหน้าสั่งสอนคุณก็เลือกพรรคที่เขา รณรงค์เรื่องประชาธิปไตยพรรคที่เขาไม่โกหกตอแหลเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน นี่คือรายการ บุญรวีตีข่าวเอาข่าวมาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันกราบขอบพระคุณนะครับที่ช่วยกันกด Subscribe กดแนะนำกดไลค์แล้วก็ช่วยกันแชร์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 แนะนำให้มาชมรายการนี้เราก็จะเอาเรื่องพวกนี้ มารณรงค์ร่วมกันกับพี่น้องคนไทยที่รักประชาธิปไตย ถ้าไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสถ้าไม่สู้ก็อยู่อย่างไทยลาไปก่อนนะครับวันนี้พรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ